สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่มิ้ลกี้ในช่อง Happymilk Channel นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าของที่วางอยู่ตรงนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะทุกคนมันคือไข่ไดโนเสาร์ค่ะ พี่ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ที่ซื้อมาก็เพราะว่ามันเขียนบอกไว้ว่ามีลุ้นของแถมด้วย พี่ก็เลยซื้อมาแปดลูกสี่สีค่ะ ไม่รู้ว่าสีชมพูเหมือนกันของแถมข้างในมันจะเหมือนกันหรือเปล่างั้นเรามาพิสูจน์กันนะคะมาดูสีชมพูก่อนเลยนะคะ พี่จะเปิดแล้วนะ อืมนี่นะคะก็ได้ไดโนเสาร์สีส้มแล้วก็เป็นสติกเกอร์รูปไดโนเสาร์นะคะและอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกอมค่ะนี่นะคะเดี๋ยวพี่จะตั้งไว้ที่เดิมนะคะเรามาเทียบกับลูกอื่นๆดู สีชมพูลูกต่อไป เชง นี่เลยค่ะ เฮ้ยอันนี้ได้ไดโนเสาร์สีเขียวด้วยอะแล้วก็ได้นกหวีดมาด้วยนะคะทุกคน หุยเสียงดังฟังชัดเลยอะต่อไปมาดูไข่ไดโนเสาร์สีเหลืองกันค่ะเชเดง วู้เป็นไดโนเสาร์สีส้มนะคะแล้วก็มีสติกเกอร์รูปสิงโตค่ะทุกคน มาดูสีเหลืองลูกต่อไปกันนะคะ เชเดง ก็ได้ไดโนเสาร์สีส้มนะคะแล้วก็นกหวีดสีส้มด้วยค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่สีส้มกันต่อ เชเดง อันนี้นะคะก็จะได้ไดโนเสาร์สีฟ้านะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ไม่รู้จักใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่ทีนะคะมาต่อกันที่สีส้มลูกต่อไปเลยจ้า นี่เลยค่ะ ก็จะได้ไดโนเสาร์สีเขียวแล้วก็นกหวีดนะคะ สีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน สีเขียวลูกแรก นี่เลยค่ะ ก็จะได้ไดโนเสาร์สีแดงนะคะแล้วก็สติกเกอร์รูปลิงค่ะ ลูกสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะทุกคน ชะเดง ก็ได้ไดโนเสาร์สีแดงนะคะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่ก็แกะไข่ไดโนเสาร์ดูครบทั้งแปดลูกแล้วนะคะสรุปแล้วไข่ไดโนเสาร์แต่ละใบของแถมก็ไม่เหมือนกันเลยบางอันถึงจะเป็นไดโนเสาร์เหมือนกันแต่ก็คนละสียอมรับมาซะดีๆว่าใครเคยซื้อไข่ไดโนเสาร์แบบนี้มาเล่นบ้างคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย